Good morning. May I introduce myself and my team? My name is Jirawat Chekatang. Next, Kanokwan Charoensuk and Yanini Thongthip. A third year vocational certificate student study food and nutrition, Khon Kaen Vocational College. Me and my classmates come here to present a project. It's a called semi fish head mackerel salad. สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาสาขาอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น ได้จัดทำโครงการสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ สิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 3 สิ่งประดิษฐ์ด้านอาหารไทย มีชื่อว่า เครื่องยำปลาทูกึ่งสำเร็จรูป Semi Fish Head Mackerel Salad ผู้ร่วมวิจัย พร้อมด้วยกระผมนายจิรวัฒน์ ชัยกทาง นางสาวกนกวรรณเจริญสุข และนางสาวยานินีทองทิพย์ พร้อมครูที่ปรึกษาโครงการครับ
ยำขนมจีนปลาทูเป็นอาหารของภาคกลาง เป็นการนำผักและเนื้อปลาทูมาปรุงให้มีรสชาติ เป็นการทำอาหารประเภทยำ ยำขนมจีนปลาทู เครื่องปรุงประกอบด้วย น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาว พริกป่น โดยไม่ผ่านการผัดหรือทอด ทำให้เมนูยำมีไขมันต่ำ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ ปัจจุบันผู้คนอยู่ในสังคมที่เร่งรีบ และต้องการความสะดวกรวดเร็วในการใช้ชีวิตประจำวัน เราจึงจัดทำเมนูขนมจีนปลาทูเพื่อความสะดวกต่อผู้บริโภคและคงคุณค่าทางโภชนาการ และเก็บไว้ใช้ได้นานอีกด้วย วัตถุประสงค์การวิจัย 1. เพื่อศึกษาสูตรพื้นฐานในการทำยำปลาทู 2. เพื่อศึกษาปริมาณเครื่องยำปลาทูที่เหมาะสมในการผลิตเครื่องยำปลาทูกึ่งสำเร็จรูป 3. เพื่อการศึกษา หาความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อผลิตภัณฑ์เครื่องยำปลาทูกึ่งสำเร็จรูป
ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากผลิตภัณฑ์ 1. เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าทางเกษตร 2. สามารถพัฒนาเป็นสินค้าที่สามารถจำหน่ายได้ และผลิตเป็นสินค้าระดับอุตสาหกรรมได้ 3. สามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกต่างประเทศได้ 4. เป็นการถนอมอาหารที่มีไว้ให้บริโภคได้ตลอดปี และมีความสะดวกรวดเร็ว
สำหรับวิธีการทำเครื่องยำปลาทูกึ่งสำเร็จรูป เตรียมวัตถุดิบเครื่องปรุงให้พร้อม ล้างผักให้สะอาดพร้อมหั่น จากนั้นย่างปลาทูให้สุก นำส่วนผสมทั้งหมดมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำมาปาดใส่ถาดให้เรียบ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 80 องศา เป็นเวลา 8 ชั่วโมง จากนั้นนำน้ำยำที่แห้งแล้วมาปั่นให้ละเอียด และบรรจุใส่ซองพร้อมจำหน่าย การเก็บรักษา เก็บไว้ในที่แห้ง จุดแข็งของผลิตภัณฑ์ สามารถรับประทานได้อย่างรวดเร็ว ใช้วัตถุดิบที่ถูกหลักอนามัย เก็บรักษาได้นาน จุดอ่อนของผลิตภัณฑ์ ยังไม่มีเส้นขนมจีนที่มาพร้อมผลิตภัณฑ์ และยังมีสินค้าอื่นทดแทนได้
สำหรับต้นทุนการผลิตในผลิตภัณฑ์ ต้นทุนการผลิตต่อ1ห่อนะครับ ในราคา 20 บาท จำหน่ายห่อละ 39 บาท แพ็คคู่จำหน่ายในราคา 79 บาทครับ
กลยุทธ์ทางด้านการตลาดที่โดดเด่นคือ ผลิตภัณฑ์ของเราเนื่องจากเป็นสินค้าที่มาจากธรรมชาติ และเป็นสินค้าที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และยังส่งเสริมสินค้าของเกษตรกรสำหรับด้านโฆษณา เราได้จัดทำโฆษณาทาง Facebook และเพจที่จัดจำหน่าย และออกบูธงานต่างๆ
วิธีการทำยำขนมจีนปลาทู จากผลิตภัณฑ์เครื่องยำปลาทูกึ่งสำเร็จรูป มีวิธีทำดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 ตั้งน้ำให้ร้อน จากนั้นนำผลิตภัณฑ์ยำปลาทูกึ่งสำเร็จรูป ฉีกซองแล้วเทลงในภาชนะที่จะคนยำ จากนั้น นำน้ำร้อนในอัตราส่วน 2/3 ถ้วยตวง มาละลายกับผลิตภัณฑ์ผงยำปลาทูกึ่งสำเร็จรูป โดยที่แช่ผงยำไว้ ในเวลา 1-2 นาทีครับ เมื่อแช่เครื่องยำขนมจีนปลาทู ในน้ำร้อนจนครบเวลาแล้ว จากนั้นนำส่วนผสมต่างๆ ได้แก่เส้นขนมจีนและผักตามชอบ ใส่ในอ่างผสมแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เมื่อคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแล้ว จากนั้นใส่จานพร้อมรับประทานได้ครับ โครงการวิจัยสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ เครื่องยำปลาทูกึ่งสำเร็จรูป วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น ขอขอบคุณครับ